มาสายแรกนะครับคุณทรายครับคุณทรายปัจจุบันนี้อายุสามสิบเอ็ดปีครับ แล้วก็มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงครับแถวย่านหนองจอกเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับเรื่องราวที่มีชื่อว่าไม่ยอมให้ใครนะครับทั้งหมดจะเป็นไงมาฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันครับสวัสดีครับคุณทราย
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้คุณทรายโทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่แถวแถวหทัยราษฎร์อะค่ะ
อยู่แถวหทัยราษฎร์นะครับแล้วฟัง The Shock ผ่านทางไหนฮะ YouTube Facebook หรือว่าทางหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
สัญญาณชัดเจนไหม
ชัดค่ะ
ชัดเจนนะแต่พี่รบกวนทรายนิดนึงนะฮะทรายช่วยพี่เก่งเสียงดังนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
อ่าตอนนี้ทรายอยู่กับใครบ้างเนี่ย
ไม่มี อยู่กับแฟนค่ะ
อยู่กับแฟนนะอ่ะงั้นบอกแฟนเงียบๆแป๊บนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วแถวหทัยราษฎร์ฝนตกไหม
ตกเมื่อตอนเช้านะคะ ถึงประมาณเที่ยงค่ะ แล้วก็ไม่ตก
โอ้ตก ตกถึงเที่ยงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับพอๆกับแถวบ้านพี่เลยนะก็เลิกตกประมาณตอนเที่ยงเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่ตกนะ
ค่ะ ไม่ตกแล้วค่ะ
อ่าตื่นเต้นไหมครับน้องทราย
นิดหน่อยค่ะ
หนืดอ่านิดหน่อยนะฟังดูเสียงสั่นๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันเรื่อยๆครับนะทราย
ค่ะ
อ่านะฮะบ้านหลังหนึ่งที่แถวย่านหนองจอกเนี่ยคือปัจจุบันนี้ยังพักอาศัยอยู่หรือเปล่าครับทราย
ไม่มีแล้วค่ะ บ้านหลังนั้นไม่มีอยู่แล้ว ก็คือรื้อไปหมดแล้วค่ะ
รื้อไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นลองพาพี่ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่ผ่านมาสิครับตอนนั้นยังยังวัยรุ่นอยู่เลยไปเจอไปเจอเรื่องราวอะไรมาครับลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อยู่ ค่ะก็คือเดี๋ยวเท้าความก่อนนะคะ
อือฮึ
คือบ้านหลังเนี้ยค่ะ อาศัยก็คืออยู่กับปู่กับย่ากับพ่อกับแม่
ครับ
ก็ตั้งแต่เกิดอะค่ะ คือบ้านอะจะเป็นลักษณะคือปลูกติดกันกับบ้านญาติแล้วคือป้าลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบ่อจะมีบ่อน้ำอะค่ะกั้นอยู่ระหว่างบ้าน ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยทุกหลัง
อืม ครับ
ก็คือจะมีสองฝั่งก็ตรงกลางก็จะเป็นถนนดินแดงเล็กๆอะค่ะไม่ใหญ่ก็เหมือนกันอยู่แบบเป็นมีแต่บ้านพี่บ้านน้องบ้านอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
อ่าก็คือจะใช้บ่อน้ำเนี่ยคือสูบน้ำอาบน้ำใช้ตามปกติในบ้าน ก็คือบ้านจะเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วที่บ้านเนี่ยค่ะจะเป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ครับ อืม
อ่าก็คืออาศัยอยู่กับปู่กับย่ากับพ่อกับแม่ก็อยู่มาเรื่อยๆค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ จนเรื่องมันเกิดขึ้นจากที่ปู่ได้เสียชีวิตลงนะคะประมาณหนูอายุสิบหกตอนนั้นหนูอยู่ปวชปีหนึ่งเพิ่งขึ้นปวชใหม่ๆประมาณกรกฎานะคะ
อืม
ก็คือปู่เนี่ยกำลังจะไปงานบวชของหลาน
ครับ
แล้วก็พ่อก็มารับไปหนูก็อยู่กับปู่กับหนูก็อยู่กับย่าแต่คือ ต้องบอกกันนะคะคือว่าพ่อเนี่ยมีเรื่องกับลุงก็คือพี่ชายก็คือเขาเอาที่ที่บ้านนะคะไปจำนองแล้วเขาไม่บอก
อืม
ก็เลยเหมือนกับเขาจะมายึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยพ่อก็เลยคิดว่า เออเราต้องซื้อบ้านแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมาลูกกับเมียจะไม่มีที่อยู่ก็เลยไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรอีกที่นึงไว้หลังนึงแต่ก็คือใกล้ๆกันนะคะก็อยู่
ครับ อืม อือฮึ
หนูก็จะไปไปมาๆคืออยู่กับปู่กับย่าประมาณเนี้ย
อืม
หนูว่ามีพี่น้องสองคนก็คือน้องชายคนนึงก็จะอยู่มาเสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนย่า
ครับ
แต่แต่ก่อนอ่ะก็คืออยู่ที่นี่เลยอยู่หนูจะอยู่ข้างบนปู่กับย่าจะอยู่ข้างล่าง
อืม
ก็จะใช้ชีวิตปกติแต่พอทีเนี้ยวันนั้นคือเขากำลังจะไปโกนหัวโกนผมนาคอะค่ะโกนผมนาคเอ่อไปงานบวช
หือ อืม ครับ
คือเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ดีๆแล้วคือจากพ่อเล่าให้ฟังนะคะก็คือเขาก็คุยกันทั่วไปแล้วเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าเนี่ยถ้ากูตายนะสร้อยที่คอเนี่ยเดี๋ยวกูยกให้น้องชายหนูก็คือน้องชายหนูเนี่ยกูจะยกให้ไบร์ท
อืม
เออกูไม่ให้ใครนะใครอย่ามาเอาไปนะกูให้หลาน
อืม ครับ
แล้วเพลงปี่พาทย์อะไรก็ไม่ต้องมาเปิดนะกูไม่ชอบกูหนวกหูกูเสียงดังกูรำคาญ
อืม อืม อืม
ก็ไม่มีใครคิดอะไรพอหลังจากนั้นประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะปู่ก็ล้มลงไปเลย
ครับ อืม
ล้มแบบฟุบลงไปเลยคือเหมือนกับไม่หายใจแล้วเขาก็ช่วยกันเรียกรถพยาบาลแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลใกล้ๆ
อืมอืม
ก็คือปั๊มหัวใจก็ไม่อยู่แล้วค่ะคือปู่ก็เสียไปเลย
ครับ อือฮึ
อ่าแล้วตอนเย็นก็คือเอาศพมาไว้ที่วัดหมอเขาก็ออกใบมรณะแล้วก็มาไว้ที่วัดแล้วตอนที่ศพมาที่วัดเนี่ยค่ะหนูอ่ะกับแม่ต้องไปเอาของใช้ของปู่ก็คือต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรของเขาอะค่ะก็คือจะเปลี่ยนชุดกลับไปที่บ้านเพราะบ้านไม่มีใครอยู่แล้วคือย่าก็พ่อรับมาไว้ละอยู่ดีๆลมมันก็แรงมากเลยเหมือนมีพายุค่ะ
อืม ครับ อืม
พัดแบบมืดแบบมาเลยหนูก็นึกในใจละปู่มาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ร้องไห้เนาะหนูก็หนูว่าเป็นคนเหมือนกับมีเซนส์นะคะคือมีความรู้สึกอะเออก็เลยพูดไปว่าไม่เป็นไรนะปู่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูอะมาเอาของนะมาเอาเสื้อที่ปู่ชอบใส่มาเอารองเท้าที่ปู่ใส่นะ
อือฮึ อืม อืมๆครับ
เดี๋ยวเราไปวัดกันนะปู่ไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวตามไปนั่นแหละพี่ลมมันก็หายไปเลย
อืม อือฮึ
แม่หนูก็กลัวแม่หนูเป็นคนกลัวผีมากเขาก็เลยรีบเอาของเอาอะไรแล้วก็คือไปวัดก็ไปสวดตามปกติจนกระทั่งถึงคืนที่สาม
อืม อืม ครับ
พระเนี่ยที่รู้จักกันกับพ่อเนี่ยเนาะเขาก็
อือฮึ
อยู่ดีเขาก็มาเปิดเพลงอ่ะพี่เปิดเพลงน้องเนงน้องเนงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงปี่พาทย์อ่ะ
อืมบเหมือนปี่พาทย์งานศพ อย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ค่ะแป๊บนึงนั่นแหละพี่ไม่ทันถึงห้านาทีเลยอ่ะ
อะฮะ อือฮึ
ไฟดับศาลาเดียวเลยศาลาที่หนูอยู่เนี่ย
อ๋อ เหรอ
ที่สวดศพปู่หนูใช่
เออ
แล้วน้องชายหนูอะตอนนั้นอ่ะมันหกขวบ
อือฮึ
มันก็ยังเด็กอ่ะมันมันร้องแล้วมันชี้มันบอกเนี่ยปู่มาปิดไฟปู่บอกว่าไม่ชอบปู่เสียงดัง
อืม เหรอ
ปู่มันโดนหูปู่ไม่ชอบปิดเลยปิดเลยมันก็พูดอ่ะเด็กอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม ก็เลยพ่อหนูก็เลยบอกให้ปิดให้ถอดปลั๊กตรงเนี้ยออก
ครับ
เออก็เลยดึงปลั๊กปลั๊กวิทยุอะค่ะออกเครื่องเสียงอะ
อือฮึ อืม
ไฟก็ติดเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีใครไปทำอะไรกับคัทเอาท์หรืออะไรเลยนะคะคือไฟก็ติดเหมือนเดิม
แค่ปิดวิทยุเนี่ยนะ
แล้ว ใช่ดึงปลั๊กอะปลั๊กเครื่องเสียงออกอะ
โอ้ โอ้
ก็ไฟก็เปิดเหมือนเดิมแล้วสัปเหร่ออะ เขาก็บอกว่าเออพ่อมึงเขาไม่ชอบเออเหมือนที่ลูกมึงพูดนั่นแหละเขาพูดกับพ่อหนูประมาณนี้คือ
อืม อืมอืมอืม
เอออย่าไปเปิดเลยมันหนวกหูเขาเขาไม่ชอบเออก็ไม่ต้องเปิด
อืม ครับ
ก็นี้ก็สวดปกติสวดครบห้าวัน
อืม อืม
ก็เก็บร้อยวันเพราะว่าที่บ้านยังไม่มีใครตายเนาะก็เก็บ ก็ไม่มีใครเจออะไรนะคะก็อยู่ย่าก็อยู่กับหมาตัวหนึ่งที่บ้านก็อยู่
อืมอืม
พอครบร้อยวันก็เผาก็ปกติ
ครับ
พอหลังจากปู่หนูตายได้สามปี
อืมฮึ
ลุงคนที่เอาที่ที่บ้านหนูไปจำนองอ่ะ
อืม
เขาเสีย
อืม
อยู่ดีๆก็นอนหลับตายไปเลยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แต่เขาไปเสียที่บ้านเขาใช่ค่ะสามปีถัดมา
ครับ อืม
เมียเขาอ่ะก็เลยเอากระดูกเอารูปอ่ะมาไว้ที่บ้าน
อืม
ก็กลายเป็นว่าที่บ้านตอนนี้มีคนตายสองคนละ
อืม
แต่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขามาทำบ้านแบบชั้นล่างก็แล้วเป็นบ้านไม้ใช่ไหมคะเขามาเปลี่ยนเป็นปูนหมดเลยเหมือนทำให้ดีเลยแล้วเขาก็พูดกับปู่กับย่าเอ้ยพูดกับย่าว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่กับแม่นะผมจะกลับมาอยู่กับแม่
อืมฮึ อืม อืม
ประมาณนี้ย่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็พอนั้นปู่หนูก็เสียไปละลุงก็มาเสียอีกสามปีเนี่ยลุงก็มาเสียก็เอากระดูกมาไว้ที่บ้าน
ครับ อืมฮึ
ย่าก็อยู่กับหมาตัวนึงซื้อหมาไว้ให้เป็นเพื่อนเลยค่ะก็เลี้ยงหนูก็ไปไปมามาพ่อแม่หนูก็ไปไปมา พอหลังจากนั้นอีกสามปีย่าหนูก็มาเสียอีก
อืม
คือช่วงเวลาสามปีค่ะเก้าปีคนในบ้านอ่ะตายสามคนทั้งที่ไม่เคยมีใครตายเลยค่ะพี่บอกก็
อืมฮึ
ย่าก็มาตาย พอหลังจากที่ย่าตายนะคะมันก็มีเรื่องขึ้นมาคือ บ้านมันก็เลยไม่มีใครอยู่
อืม
พ่อก็เลยกลัวว่าบ้านอ่ะมันจะโทรม
ครับ
ก็เลยให้ ลูกของป้าค่ะลูกชายอ่ะเขามีแฟนเนาะก็เลยแบบจ้างให้เขามาอยู่
อืมฮึ
แต่ก็คือออกอะไรให้หมดแล้วก็ให้เงินเขาด้วยเหมือนกับให้มาเฝ้าบ้านให้ประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
เขาก็มาอยู่แต่เขาอะ ทำอาชีพเป็นรปภค่ะเขาก็จะต้องไปเข้าเวรตอนคืนอะไรเงี้ยไปเข้ากะเข้างานเขา
ครับ อืมฮึ
แฟนเขาก็จะนอนอยู่บ้านคนเดียว
อืม
คือแต่ของข้าวของอะไรอะค่ะที่เป็นของปู่ของย่าเนี่ยพวกทีวีที่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือพ่อก็ไม่ได้เอาไปไหนคะก็คือเก็บอยู่ในบ้าน
อืมฮึ อืม
ก็ใช้ตามปกติเขาก็นอนกันปกติไม่มีอะไรแต่มีอยู่คืนนึงค่ะวันนั้นอ่ะมันเป็นวันพระ
อืมฮึ
เออ เขาบอกว่าที่เขาเล่าให้ฟังนะคะตอนที่เขารู้สึกตัวแล้วคือเขาบอกว่า เขารู้สึกเหมือนเขาอึดอัดมากเขานอนไม่หลับเขาดิ้นไปดิ้นมาเหมือนมีใครมานอนเบียดเขา
อืม
เขานอนคนเดียวคือแฟนเขาว่าไปทำงาน
ครับ
ค่ะเขาก็นอนอยู่รู้สึกแบบอึดอัดอะทำยังไงก็พลิกไปพลิกมาอึดอัดก็เลยแบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะเหมือนแบบสลึมสลือคนลืมตาใหม่ๆหันไปทางทางซ้ายก็เจอปู่หนูเห็นเป็นปู่หนูว่านอนอยู่ขนาบข้างๆเขาเลย
อืม เหรอ
หันไปอีกข้างนึงก็เป็นย่า
โอ้โห
นอนอยู่บนที่นอนแล้วเขานอนตรงกลาง
อืม
แล้วมองไปตรงข้างหน้า
อือฮึ
ก็เห็นลุงอ่ะ เดินวนเดินรอบบ้านเลยค่ะเดินอยู่ในบ้านอ่ะ
เหรอ
เหมือนเขาใช้ชีวิตกันปกติอ่ะปู่กับย่าหนูก็นอนขนาบเขาอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
เขาแบบเหมือนเขาแบบเขารู้สึกตัวแต่เขาเขาไปไหนไม่ได้อ่ะ
เออ
เออพอสักพักหนึ่งอ่ะเขาแบบร้องอ่ะกรี๊ดแบบดังลั่นเลยแล้วป้าที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะบ้านติดกันอ่ะเขาก็วิ่งมาดู
อือฮึ อืม
คือเขาบอกว่าตอนที่เห็นอ่ะสภาพพี่สะใภ้หนูเนี่ยคือแบบตาค้างแล้วขากรรไกรค้างอ้าปากเหมือนเวลาเขาร้องดังแล้วขากรรไกรเขาค้าง
อืม อืม
เขาก็เลยโทรตามพ่อหนู
ครับ
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
อือฮึ
พอไปส่งโรงพยาบาลหมอก็แบบช่วยสักพักหนึ่งอะค่ะ เขาก็เรียกแฟนเขามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่อยู่แล้วนะ
อืม
เขาเจอเนี่ยปู่กับย่ามันนอนอยู่ขนาบข้างๆเขาเลยคือเขาไม่อยู่แล้วให้เงินเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่อยู่
อืม อืม อืม
เห็นทุกคนเลยทั้งลุงทั้งปู่กับย่านอนอยู่เหมือนเขาใช้ชีวิตปกติของเขาอะเขาเขายังอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
ก็เลยไม่มีใครมาอยู่เลยก็จ้างใครก็ไม่มีใครมา
อืม
แล้วก็เลยบ้านก็เลยปิดตายเลยค่ะพ่อก็เลยล็อกกุญแจปิด
ครับ
แล้วเรื่องมันก็มีอยู่ว่าคือคนตรงข้ามเนี่ยเขาออกมาตามลูกเขา
อือฮึ
ตอนประมาณเที่ยงคืนเป็นผู้หญิงนะคะเขามาตามเขาชื่อหน่อยเขาก็มาตาม
ครับ อืม
เขาเห็นคนเนี่ยยืนอยู่ในบ้านหนูแล้วเขามองเข้าไปเสียงโผล่ออกมาเลยคือย่าหนูเขาก็เรียกน้อยน้อย
อืม เออ
มาตามหาไอ้แคะเหรอ
เออ
คือลูกเขาอะค่ะเรียกกันว่าแคะคือมันตัวเล็กก็เลยเรียก
อืมอืม
เขาหันไปเขาบอกเป็นย่าหนูเลยค่ะยืนอยู่ใส่เสื้อคอกระเช้าใส่ผ้าถุงคือ
อืม โอ้
ย่าหนูจะแต่งตัวแบบเนี้ย
โอ้โอ้
ยืนอยู่ข้างต้นกระท้อนหน้าบ้านนะคะแล้วเรียกเรียกเหมือนแบบทักทักตามปกติ
อืม อืม อืม
เพราะยายหน่อยเขาชอบออกมาตามลูก
ครับ
เขาบอกว่าเขาอะวิ่งเข้าบ้านเลยค่ะแล้วแบบวิ่งเข้าไปคือตอนเช้ามา ผัวเขาอะก็โทรมาหาแม่หนูว่าเนี่ยเอาอีกแล้วนะ
อืม อืมฮึ
เอาอีกแล้วคือแม่ก็เลยกับหนูว่าก็ไปเยี่ยมเขาคือ
ครับ
หัวเขางอกทั้งหัวเลยค่ะ
อืมเนาะ
เออหัวเขางอกแบบงอกแบบเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยเขากลัวมากคือเขาสั่นทั้งตัวแล้วหัวเขางอกทั้งหัว
อืม
อืมเขาก็ แล้วก็มีคนเห็นอีก เห็นปู่เนี่ยเหมือนแบบปู่หนูอะเวลากินข้าวเสร็จอะเขาชอบล้างจานในบ่อ แล้วเขาก็ชอบบ้วนน้ำแบบปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออคนแบบเห็นประจำนะคะได้ยินเสียงประจำ จนแบบเขาอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะเขาไม่มีใครกล้าออกไปไหนกลางคืน
อืม อืม
เขาก็เลยมาขอร้องให้พ่อหนูอะ ขายบ้านหรือว่ารื้อหรืออะไรก็ได้อะค่ะให้แบบให้มีคนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันปิดตายแบบนี้คือมันน่ากลัวค่ะคนมันอยู่ไม่ได้
อืมอืมอืม
ก็เลยตกลงกันว่าเออจะขาย
ครับ
ก็อาก็เลยไปติดต่อค่ะให้คนมามาซื้อบ้าน ก็มีคนจะมาซื้อนะคะเขาก็เลยบอกว่า
อืมฮึ
เออเดี๋ยวจะมานัดมาดูนะแต่ยังไม่ได้บอกเขาเป็นวันไหน
อืม อืม
แต่อยู่ดีๆอ่ะเขาก็เข้าไปดู เขาก็ไม่ได้บอก แต่พอทีเนี้ยเขาโทรมาหาพ่อหนูกับอาว่า ทำไมต้องโกหกเขาทำไมต้องหลอกว่าจะขายบ้านเนี่ยแล้วไปที่เขาไปนะเขาก็โดนด่ากลับมามีคนอยู่อยู่เลยทำไมถึงต้องมาหลอกขายอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่แล้วพ่อหนูก็บอกว่าขายนะครับผมขายบ้านหลังเนี้ยผมขายไม่มีใครอยู่แล้ว
แล้ว เออเออ อืม
คือพ่อหนูว่าล็อกกุญแจแม่กุญแจเลยนะเพราะว่า
อืม อืม
ของในบ้านอะไรมันอยู่หมดไง
ครับ
ก็เลย ไม่มีใครเข้าไปได้อยู่แล้วไง ประตูไม้ประตูรั้วอะไรก็ปิดสองชั้นอยู่แล้วเขาบอกเนี่ยผมมาโดนด่ากลับมาเนี่ย
อืม
ตากับยายเนี่ยพ่อแม่คุณหรือเปล่าเขาบอกว่ากูอยู่ตรงนี้ใครจะมาซื้อไม่ได้กูไม่ขายกูไม่ยอม
โอ
กูไม่ไป
้
เออพ่อหนูก็แบบ ใครเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
เขาอะจอดรถอยู่หน้าบ้าน
ครับ
เราก็เห็นประตูมันก็เปิดแล้วก็มีคนแก่สองคนอะ
อืม
คือผู้ชายนุ่งผ้าขาวม้าแล้วผู้หญิงแก่ก็คือนุ่งคอกระเช้าแล้วก็นุ่งผ้าถุงนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
อืม โอ้
อ่าแล้วก็บอกว่ามาหาใคร
อืม
บอกผมจะมาซื้อบ้าน
ครับ
เนี่ย คุณเขาก็เรียกพ่อหนูนะบอกชื่อไปว่าเออเนี่ยเขาติดต่อขายบ้านให้ผมผมก็จะมาดูเออผมก็เลยเข้ามาดู
อืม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  อืม
เออแล้วเขาก็ปู่หนูก็พูดขึ้นมาเลยเขาบอกว่าผู้ชายคนแก่พูดขึ้นมาเลยว่ากูไม่ขายบ้านของกูกูไม่ให้ใครอยู่ทั้งนั้น อืมบอกมึงไปเลยกูไม่ขาย
เหรอ เหรอ แล้วแล้วแล้วตอนนั้นคนคนคนที่จะมาซื้อบ้านเขาบอกผมว่าเขาเขาเขาแอบไปดูตอนกี่โมงอะฮะ
เออ ก็กลางวันเนี่ยค่ะตอนกลางวันเลย
กลางวันแสกๆเลยเหรอ
ใช่ตอนกลางวันเลยค่ะเขาไม่ได้ไปกลางคืนนะคะเขาไปกลางวันเลย
โอ้ โอ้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 
เออเขาก็บอกกูไม่ขายมึงไปเลยมึงกลับไปกูไม่ขาย
อ่าฮะ ครับ
เขาก็เลยโมโหโทรมาว่าพ่อกับอาหนูว่าทำไมต้อง บอกว่าขายแล้วเนี่ยคนในบ้านไม่ยอมให้ขาย
อืม
แต่หนูก็ไม่แน่ใจนะเขาเข้าไปในบ้านได้ไงนะพี่เพราะบ้านอ่ะมันล็อกหมด
ครับ อืม อืม
เออประตูบ้านอะไรประตูรั้วอะไรก็ล็อกพ่อหนูอ่ะก็สงสัยกลัวโจรมางัดหรือเปล่าก็ยังในใจอะเนาะก็ยังคิดว่าเป็นอย่างนี้ก็เย็นก็กลับมาจากทำงานก็ย้อนไปดูที่บ้าน
อืม ครับ
ก็ประตูก็ล็อกเหมือนเดิมอะพี่ก็ปิดเหมือนเดิม
อืมอืม
เออ จนแบบว่าก็ขายไม่ได้อ่ะมันก็ไม่มีใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปปรึกษาพระที่นับถือกันที่วัดอะค่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่า ให้ให้เผาให้รื้อไม้แล้วก็เผาอุทิศให้เขาไปถ้าเขาไม่อยากขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ค่ะพ่อก็เลยรื้อจุดธูปบอกแล้วก็คือรื้อบ้านทั้งหลังเลยค่ะบ้านใหม่แล้วก็เผาเผาไปให้เขา
ครับ อืม อืม
เออแล้วพวกของใช้อะค่ะก็เหมือนกับ แจกอะค่ะ
เหรอ
แต่ว่าทีวีอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ดูได้นะคะอยู่ดีก็พัง หม้อหุงข้าวก็พังพอจะเอาไปให้ใครอย่างเงี้ยวันเนี้ยเปิดติดอยู่เนี่ยดูละเออใช้ได้พออีกวันนึงจะไปให้เขาพังหมดเลย
อืม
คือทุกอย่างพังหมด
โอ้
ให้ใครไม่ได้
โอ้โห
แต่มันก็จะเหลือก็คือพวกผ้าผ้าถุงของย่าค่ะย่าจะเป็นคนชอบซื้อผ้าถุงก็แก่ๆแล้วเนาะแปดสิบนะคะอายุตอนแกเสียแปดสิบกว่า
อืม อืมอืม อืม
ก็เหลือแต่ผ้าถุง ก็เลยเอาผ้าถุงอะไปให้น้องสะใภ้แก
อืม
เออแม่ก็เลยให้ประมาณสิบกว่าผืนนะคะเอาไปให้เขา
แล้ว
ก็ตกกลางคืนมาย่าก็ไปทวงคืนอีก
โอ้ จะห่วงไปถึงไหนเนี่ยเออเนาะเออ
ก็ไปทวง เขาเขาเป็นคนหวงของค่ะหวงทุกอย่างเป็นของเขาใช่ค่ะ
เหรอ เหรอฮะแล้วแล้วตอนที่ไปทวงคืนเนี่ยคุณย่าไปยังไงฮะคือคือไปลักษณะปกติเลยไปแบบโวยวายเหมือนกับคนคนปกติอย่างนี้เลยหรือว่ายังไงครับ
หวงมาก คือ ไม่ค่ะเขาบอกว่าเขาอะเหมือนเขาฝันว่าย่ายืนอยู่ปลายขาเขา
อ๋อ อืมอืม
แล้วบอกว่ากูไม่ให้
อืม
เอาคืนมา
ครับ
กูไม่ชอบมึง
โอ้โห
เอาของกูคืนมาอะไรเงี้ยคือเขาไม่ถูกกันค่ะ
อืม
เขาไม่ถูกกันเหมือนเขาไม่ค่อยชอบกันอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นน้องสะใภ้ย่าหนู
อืมอืมอืม
แล้วพอพอเขาบอกพอเขาตื่นมา ผ้าถุงอ่ะเขาพับไว้อยู่ในตู้มันกระจายออกมาอยู่ตรงพื้นเลยนะคะร่วงลงมาอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันรื้อออกมาได้ยังไง
เออแปลกนะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า ได้กลิ่นอ่ะเหม็นเหมือนแบบเหม็นสาบอ่ะ เขาก็เลยเช้ามาเขาก็เลยเอาไปคืนแม่หนูเลยเขาบอกว่าฉันไม่เอาแล้วนะแม่แกมาทวง
อือหือ
เอาคืนไปเลยอะไรเงี้ยฉันไม่เอา
อือฮึ
เออสรุปก็คือของก็ไม่ได้ให้ใครเลยค่ะก็ต้องเผาให้เขาไปหมดทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นของเขา ที่คือเขาไม่ได้เอ่ยปากว่าจะให้ใครค่ะก็ไม่มีใครได้ของเขาเลยแม้กระทั่งลูกเขาก็ไม่มีใครได้ ก็คือได้แค่
อืม
สร้อยเส้นเดียวที่ น้องหนูที่เขาบอกว่าจะให้
ส่วน
ก็ได้แค่นั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติ
ใช่ค่ะของเขาที่เขาสร้างมาที่เขาซื้อมา
อืม
แม้กระทั่งไฟฉายอ่ะ ก็ใช้ได้ปกติ แต่พอเอ่ยปากว่าจะให้ใครเนี่ย
ก็เสียหมดเลย
ใช้ไม่ได้เลยใช่ค่ะพังหมดทุกอย่างเลย
โอ้โห
คือจะเอาออกจากบ้านอ่ะมันก็คือเหมือนกับใช้ไม่ได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยต้องเผาเผาให้เขาไปหมดก็เลยไม่มีใครได้อะไร
โอ้เหรอแปลกมากเนาะทั้งที่จริงๆคือคือไล่ไล่มาเนี่ยก็คือระยะเวลาก็เก้าปีแล้วก็ทิ้งบ้านอีกก็ต้องหลายปีนะก็ต้องมีสิบปีขึ้นนะเนาะแต่
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกดวงวิญญาณ คุณปู่คุณย่า ยังคงอยู่แล้วคุณลุงอ่ะคุณลุงอะมีใครเจอคุณลุงไหม
เจอค่ะก็พี่สะใภ้ที่เจอค่ะก็คือแกก็ใช้ชีวิตปกติอยู่ในบ้าน
อืมอืม
ก็คือก่อนที่จะเสียแกก็มาพูดแล้วว่าเดี๋ยวแกจะมาอยู่กับแม่
อืม
แกก็มาจริงๆค่ะแล้ว
ไม่ไม่คือหลังจากหลังจากที่บ้านที่ถูกปิดตายไปเรียบร้อยแล้วว่าจะขายว่าจะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีอ่ะมีคุณปู่มีคุณย่าอยู่ยังมีวิญญาณคุณลุงอยู่เนี่ยมีใครเคยเจอไหมฮะหรือว่าไม่ได้เจอคุณลุงเลยเจอแต่แค่คุณปู่กับคุณย่าครับ
ค่ะ เจอลุงอะแค่ครั้งเดียวค่ะแต่ปู่กับย่าคนเขาเจอบ่อยเพราะว่าปู่กับย่าเขาอยู่ที่นั่นมานาน
อืม อืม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 
นานมาก
อ๋อ
เหมือนเขาแบบเออผูกพันกับบ้านนั้นมากค่ะ
อืมอืมเนาะโอ
ไม่ยอ้มไปไหนตอนที่รู้ว่าจะโดนยึดที่น่ะคือเขาเครียดมากเลยว่ากลัวจะแบบไม่อยากไปจากที่นี่อะไรเงี้ยแต่พ่อก็เลยเออไปถ่ายคืนมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืมอืมแล้วก็บังเอิญว่าคุณลุงที่เอาที่ไปจำนองจำนำไว้เนี่ยก็เสียชีวิตแล้วก็มาอยู่ด้วย
อืมแต่แบบ ก็เสียใช่ค่ะก็มาอยู่
แล้วแล้ว และผมผมเดาอย่างนี้นะพี่เดาอย่างนี้นะทรายนะคือหลังจากที่วิญญาณก็คือผมใช้คำว่าผีสามตนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพ่อแม่ลูกนี่แหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทะเลาะกันแล้วก็ไล่วิญญาณคุณลุงไปอยู่ที่อื่นก็ได้ก็เป็นไปได้นะ
เพราะปู่หนูว่าโกรธลุงมากเลยนะโกรธมากที่แบบหลอกเขา
อืม อืม
ว่าจะไถ่คืนให้แล้วก็ไม่ไถ่คือเหมือนเขายืมไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยค่ะแล้วเขาไม่คืน
อืมอืม อืมโอ้โห
เขาโกรธมากโมโหโกรธแต่ย่าหนูอะเขารักแต่คือปู่หนูอะเขาเสียไปก่อน
ครับ อืม
ก็คือไล่กันสามปีอะ
อืม
ทุกคนเลยห่างกันสามปีหมด
อือฮึนะมันก็เป็นเรื่องที่ดูบังเอิญอะเนาะแต่ก็อย่างว่าคือว่าถ้าจากคนเรามันก็อาจจะมีช่วงชีวิตประมาณนึงอาจจะหมดอายุขัยช่วงนั้นช่วงนี้พอดีแต่เผอิญว่าไอ้มันมันห่างกันระยะเวลาตัวเลขที่มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะพอดีอะเนาะนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็คือห่างกันเป๊ะพอดีแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องที่บังเอิญแต่ว่า
เออ อืม
ไอ้คนที่เขาอยู่เนี่ยคือเขาก็อยู่กันไม่ได้แต่หลังจากที่รื้อบ้านไปอะค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็ปกตินะคะก็ ไม่มีอะไรก็เหมือนกับ ไม่มีใครเคยเจออะไรเลยที่มันก็เลยกลายเป็นที่โล่งอะค่ะ
อืม ครับอ๋อ
เขาก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรไปก็คือที่ตรงนั้นอะก็ขายต่อให้อา
อืม อืม
ซึ่งอาคนเนี้ยปู่กับย่าเขารักอยู่แล้วไงก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาใช่เหมือนเขาเต็มใจแล้ว
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายค่ะแม่ฝันว่า
อืม
เขามาเขาบอกเขาร้อนมากเลยเนี่ยเขาอยากไปอยู่ที่เย็นๆแม่ก็เลยพาเอากระดูกเขาอะค่ะสามคนเลยไปลอยที่วัดหลวงพ่อโสธร
ครับ อืม อืม
ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเจอเลยค่ะหนูก็ไม่เจอไม่เจออีกเลย
ครับผมนะฮะโอ้โหนี่คือเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับทราย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
แต่หนูชอบเจอผีบ่อยหนูว่าเป็นคนเห็นบ่อยมากแต่หนูก็ไม่ค่อยอยากเจอไปที่ไหนอะ
เหรอ เออ
หนูจะชอบเจอเจอบ่อย
เออ เออเออเอาเป็นว่า
ทุกที่ที่
ถ้าเดี๋ยววันไหนว่างนะ นะพี่มาจัดใครมาจัดก็ตามแต่เนาะนะฮะก็ก็โทรมาฝากเรื่องไว้อีกได้ทรายนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
พี่จะบอกเลยว่า เล่ากันไปเล่ากันมานะครับเสียงทรายนี่ไม่ตื่นเต้นแล้วนะกลายเป็นเรื่องทรายเล่าสนุกมากอ่ะนึกภาพตามโอ้โหเล่ามาเป็นฉากโจ๊ะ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 พี่ไม่ต้องสรุปเลยทรายเล่ามาสรุปให้พี่ครบถ้วนกระบวนความเข้าใจง่ายมากเลยครับทรายขอบคุณมากเลย
ค่ะ
นะฮะสนุกดีมากนะครับเนี่ยข้อความส่งมาเลยนะจากคุณพ่อน้องทันบอกโอ้ยกูอยู่ตรงนี้เจอปู่โสมเฝ้าทรัพย์ซะแล้วนะฮะถ้ากลัวเป็นเราเราก็ไม่ไหวเนาะคือเข้าใจพี่นึกอารมณ์อย่างนี้เล่าให้ฟังทรายคือ
ค่ะ ค่ะ
คนเวลาจะซื้อที่ซื้อบ้านหรืออะไรก็ตามแต่เวลาจะไปดูเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปดูก่อนที่จะไปดูพร้อมกับเจ้าของบ้านเจ้าของที่
ใช่ค่ะ
เออแล้วเผอิญว่า มันแจ็คพอตพอดีไปแล้วก็ไปเจอคุณปู่คุณย่าอยู่หน้าบ้านกูไม่ขายที่บ้านกูนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย โอ้นะฮะแล้วมารู้ทีหลังอ้าวตาย โดนผีเจ้าของบ้านหลอกเหรอเนี่ยโอ้เป็นพี่พี่ก็ไป
ก็ไม่ได้บอกเขานะคะว่าเป็นผีอะไรเงี้ยก็พ่อก็ไม่ได้บอกเขาใช่ค่ะ
อืม เหรอ เหรออืมอืม
ใช่
โอเคนี่คือทั้งหมดแล้วครับทรายขอบคุณมากเลย นะเดี๋ยวอยู่ฟังจนจบเลยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ฟังจนจบเลยนะน่ารักมากเลยขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ